เพื่อนเห็นอะไร วันจันทร์กับอังคารที่เราไม่ได้ไลฟ์เพื่อนเห็นอะไรอยู่ในแท่งเทียนบ้าง
อืม
เดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดู
วัน
ตรงนี้คือ แรง buy สะสมอยู่ ตรงนี้คือแรง buy สะสมอยู่วันจันทร์กับ วันศุกร์กับวันจันทร์ อันนี้คือวันศุกร์ อันนี้คือวันจันทร์ และนี่คือวันอังคาร เห็นไหมว่า พอเพื่อนสังเกตตรงนี้ พอเพื่อนสังเกตเพื่อนจะเห็นว่าเฮ้ยโมเมนตัมอ่ะ ฝั่ง buy เริ่มมา เริ่มขึ้น แล้วข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งที่ผมจะ อธิบายก็คือ <coughs> ไส้เขาไม่เคลียร์ ตรงนี้ใช้สีแดง ตรงนี้ เขาลงย่อลงมาไม่เคลียร์ไส้นี้
อืม
นะเปิดตลาดมาวันจันทร์ย่อน้อย
ย่อนิดเดียวแล้วขึ้นไปเลย
เขาย่อน้อย นี่คือข้อสังเกตอีก อันนี้ผมการันตีไม่ได้ว่าเขาจะขึ้นต่อ 100% ไหมในวันต่อไปของวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับ เพราะมันอยู่มีโมเมนตัมได้อีกแบบคือ พักฐาน อาจจะกินเวลาออกข้าง อาจจะเป็นแดงอีก แดงเล็กอีก ถอดไส้ มีแดงเล็กถอดไส้อีกหน่อย เราถึงจะประเมินได้ว่า ถ้าเป็นแท่งแดงเล็กลงมาเรื่อยๆ นั่นคือแรงขาย คือ sell แรงของ sell อะหมด
เริ่มหมด
นะครับ เพื่อนตั้งหลัก เล่น buy ได้เลย ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ